พาชมสปาเบนซ์ E-Class สวยที่สุดในย่านรามอินทรา งบหลักหมื่นสวยหลักล้าน นี่คือ รถเบนซ์มือสองอายุกว่า 10 ปีของ Benz VIP สำหรับท่านใดที่มีรถเบนซ์เก่า อยู่ที่บ้านใช้งานอยู่เป็นประจำเป็นรถในฝันเป็นรถคันโปรด ถ้าหากว่าอยากจะใช้เงินหลักหมื่นให้รถสวยขึ้นหลักล้านแล้วก็เอาไปขับขี่อย่างภาคภูมิใจไม่อยากขายต่อเพราะว่าราคาตกแล้วก็ผมแนะนำครับอู่ Benz VIP เป็นอู่ที่สปาเบนซ์ได้ สวย ไม่เป็นที่สองรองใครในย่านรามอินทราและวันนี้ผมก็จะ พาชมในส่วนของรถ Mercedes-Benz E-Class W212 E250 CDI ดีเซล AMG คันนี้ที่เจ้าของไว้ใจ เลือกทำสปาพรีเมียมกับ Benz VIP ซึ่งวันนี้ผมจะพาดูสภาพรับเข้านะ ไปดูกันเลย และนี่ก็คือ การสปา เบนซ์พรีเมียมที่สวยที่สุดในย่านรามอินทรา 93 กรุงเทพมหานคร และวันนี้ผมวินคาจะพามาชม สภาพรถเบนซ์หรือว่ารถบ้านคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวเลขไมล์เพียงแค่หลักแสนแล้วก็เป็นรถเบนซ์ E-Class W212 โฉมไฟแยกหรือว่าโฉมสีตาที่เลื่องชื่อและก็ที่กำลังมาแรงในยุคนี้เพราะว่ารถรุ่นนี้ตอนนี้อายุกำลังได้ประมาณ10 กว่าปีแล้วซึ่ง ได้หลายสิ่งหลายอย่างในตัวรถนั้นไม่ว่าจะเป็นล้อขึ้นขี้เกลือ เบาะภายในเริ่มโทรมปุ่มต่างๆเริ่มลอก และก็ภายในห้องโดยสารที่เริ่มมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ ซึ่งสามารถที่จะนำมาสปา พรีเมียมได้ นี่ครับคันนี้เป็น e250 CDI นะเป็น รถคันสีขาว นี่ครับ ด้านท้ายก็จะมีในส่วนของไฟ LED ที่เป็น เม็ดๆเนี่ยคือเม็ด LED ที่มีความงดงามมากอ้าวเรามาดูรอบคันก่อนสักเล็กน้อยนี่ฮะ สภาพโดยรวม การรับเข้าก็ถือว่าโอเคความสวยงามก็ระดับ 80 คะแนนอยู่แล้วแต่เจ้าของเน้นต้องการที่จะมีความสวยงามมากกว่านี้ VIP Benz VIP ก็ยินดีที่จะช่วยทำให้รถสวยเหมือนใหม่ เรามาเริ่มจากด้านหน้ากันเลยท่านผู้ชม ด้านหน้าก็จะมีการ ถอดกันชนหน้า ถอดโคมไฟหน้าออกไปสปา ซึ่งก็จะมาพบกับโครงสร้างตัวถังที่เป็นอลูมิเนียมแบบนี้ ครับบริเวณพวก คานด้านหน้าเนี่ย เป็นอลูมิเนียมแล้วก็มีร่องรอยฝุ่น มีคราบเขม่าคราบสกปรกจากการใช้งานถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ถัดขึ้นมาก็เป็นในส่วนของพวก คานหน้าก็จะเป็นเหล็ก มีฝุ่น มีร่องรอยจากการใช้งานเป็นเรื่องปกติทั่วไป นี่ฮะห้องเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.2 ลิตร OM 651 รหัสเครื่องยนต์ของเขา นี่ฮะกล่อง ECU ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ แรงทนทานประหยัด 204 แรงม้า แรงม้าสูงสุดส่วนแรงบิดสูงสุดก็ 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดก็ให้อัตราสิ้นเปลือง 17 กิโลเมตรต่อลิตรสบายๆนะครับรุ่นนี้ เรารู้สเปคเครื่องคร่าวไปแล้วทีนี้มาดูในส่วนของคราบความสกปรกคราบเขม่า คราบฝุ่นร่องรอยจากการใช้งานก็จะเริ่มเห็นชัดเจน และทางทีมงานของ Benz VIP ก็ได้มีการถอด ท่ออากาศต่างๆออกนะครับเพื่อที่จะ ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น นี่ฮะก่อนที่จะมีการล้างอัดฉีดตรงนี้ ทีมงานก็จะมีการเอาพลาสติกเนี่ย มาครอบโดยเฉพาะในส่วนของกล่อง ECU แล้วก็พวกปลั๊กไฟต่างๆไว้เพื่อให้ไม่ให้น้ำเข้านั่นเองอันนี้ก็เป็นความลับของ Benz VIP สภาพโดยรวมผมก็ถือว่า เป็นปกติของรถบ้านมีคราบเขม่ามีคราบฝุ่นคราบความสกปรก แบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา หลังจากที่ล้างอัดฉีดทำสปาภายในส่วนของห้องเครื่องยนต์แล้ว ผมก็อยากให้ท่านผู้ชมนั้นติดตามในคลิปต่อไปว่า มันจะสวยงามขนาดไหน พวก คราบ ฝุ่นคราบเขม่าที่อยู่ในส่วนของผ้า กันความร้อนเนี่ย ก็ค่อนข้างเยอะ ทีนี้มาดูส่วนของช่วงล่าง ก็จะมีการถอดล้อ ขึ้นสามขาถอดล้อ เพื่อที่จะ ทำสปาแล้วก็พ่นสีดุมล้อใหม่ อย่างคันนี้ เมื่อวันก่อนผมก็ได้ทำคลิป แนะนำว่ารถคันนี้จะมีการทำในส่วนของการเปลี่ยนโช้คคู่หน้าอันนี้ก็ได้เปลี่ยนโช้คมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พวกลูกหมาก ปีกนก ก็ได้เปลี่ยนมาแล้ว ก็ถือว่าจบไปแล้วในส่วนของช่วงล่าง ต่อมามาดูล้อหน้าซ้าย ก็จะมีคราบเขม่ามีร่องรอยการใช้งาน ถือว่าเป็นเรื่องปกติ พอสปาเสร็จมันก็จะสวยงามมากขึ้น นี่ฮะ โช้ค ลูกหมากกันโคลง ปีกนก เปลี่ยนมาแล้ว หน้าซ้ายขวา ใหม่กริบเลย ล้อหลังซ้าย ก็สกปรกเช่นเดียวกับด้านหน้า คราบฝุ่น จากการใช้งานก็ถือว่า อยู่ในระดับปกติของรถบ้าน ล้อหลังขวา ก็เช่นเดียวกันนะ ก็ประมาณนี้ในส่วนของช่วงล่างก่อนที่จะทำสปา ทีนี้ผมจะพามาดูส่วนของภายใน ภายในนี่มีการทำปุ่มมาเรียบร้อยแล้ว พวกปุ่มต่างๆจะไม่ลอกแล้วเห็นไหมมีการทำมาใหม่แล้ว เนี่ย แผงข้างเป็นหนัง เดี๋ยวรอฟอกนะก็จะสวยงามขึ้นเบาะก็เป็นเบาะหนังสีดำเบาะหนังพรีเมียมจากโรงงานเลย คันนี้ก็นำเข้าจากเยอรมันเลยนะฮะ นี่รหัสตัวถัง w212 นี่ฮะ Made in เยอรมันก็คือนำเข้าจากเยอรมันหรือว่านำเข้า32ก็คือนำเข้า3ทั้งคันเลย เรามาดูพวงมาลัยนิดนึงพวงมาลัยก็จะมีการฟอกก็จะมีการสปา ให้หนัง มันกลับขึ้นมา ใหม่ นี่เลขใหม่ โอเคฝากระโปรงมันเปิดนี่ฮะ156,920 กิโลเมตร รถปี 2010 2011 เนาะก็ถือว่าใช้งาน น้อยฮะ เฉลี่ยปีละ10,000 โลเอง นี่ฮะเกียร์อัตโนมัติ5 สปีดอยู่ตรงนี้ ถาดเก็บของ โอเคเนาะเนี่ยมีถาดเก็บของขาดตรงนี้เนี่ย ก็ต้องมีการเปลี่ยนให้ลูกค้า นี่ฮะหลังคาแก้ว ก็มีส่วนของการตกท้องช้าง ที่เสาหน้า นี่ท่ออากาศฮะ ที่เสาหลังไอ้เนี่ย นี่ตรงนี้ หลังคาบวมหรือว่าหลังคาตกท้องช้างทำให้ดูแล้วไม่สวยงาม ดูแล้วไม่ ภาคภูมิใจฮะดูแล้วไม่โอเคเลยนะก็ต้องทำใหม่ ส่วนสภาพเบาะหนัง ก็ถือว่าค่อนข้างที่โอเค รถค่อนข้างที่จะใช้งานน้อยสภาพก็ยังดีอยู่ ดูที่ ซองเอกสารก็ย้วยนิดนึง อันนี้อาจจะต้องทำใหม่ ทำให้มันตึง ปุ่มไม่มีปัญหา ดูฝั่งซ้ายนิดนึง รุ่นนี้มีม่านข้างด้วยนะม่านข้างแมนนวลม่านหลังไฟฟ้า แต่ประโยชน์มากสำหรับม่านข้าง นี่ฮะส่งเอกสารค่อนข้างที่จะหย่อน เห็นหลังคา ผมอีกครั้งชัด ปุ่มโอเค พอเก็บงานเรียบร้อยแล้วลายไม้สวยงาม ต้องขัดเงาใหม่ในส่วนของหนัง นี่ฮะ เบาะนั่ง ฝั่งผู้โดยสารก็ถือว่าโอเค ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ ปกติ โอเคฮะ ก็เบื้องต้นก็ในส่วนของ แผ่นปิด ที่วางแก้วน้ำ หลังคา ตกท้องช้าง เสาคู่หน้าแล้วก็เสาคู่หลัง อันนี้ก็ต้องมีการ เปลี่ยนผ้าหลังคาใหม่นะ ถ้าเป็นแบบนี้ ก็รอติดตามดูท่านผู้ชมว่ามันจะสวยงามมากขนาดไหนสำหรับ ตัวอย่างการสปารถบ้านรถเบนซ์ E-Class W212 E250 CDI ดูท้ายนิดนึง นี่ด้านท้ายก็จะมีกลิ่นที่พึงประสงค์ ก็ต้องสปาด้วยเช่นเดียวกัน ค่อนข้างที่จะ มีกลิ่นอับพอสมควรฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับ การสปาพรีเมียมรถเบนซ์ E-Class E250 CDI ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ รุ่นนี้ตอนนี้เนี่ยกำลังได้รับความนิยมมากว่าจากป้ายแดงเนี่ยกว่า 4 ล้านบาทณ ปัจจุบันพอเป็นรถมือ 2 ก็ราคา มีประมาณตั้งแต่ 400,000 ไปจนถึง 800,000 บาทก็สามารถที่จะ เลือกซื้อได้ ตามความชอบเลือกซื้อได้ตามงบประมาณแต่ถ้าหากว่าท่านใดที่ซื้อมาแล้ว ต้องการที่จะทำสปาให้รถสวย พร้อมใช้สวยเหมือนใหม่ ก็แนะนำฮะในส่วนของ Benz VIP ก็เป็น น้องใหม่ที่อยู่ย่านรามอินทรา 93 ก็พร้อมที่จะช่วยเป็นทางเลือกช่วยคุณนั้นประหยัดเงินประหยัดเวลา และก็มีความสุขกับการใช้รถเบนซ์ในฝันอย่างภาคภูมิใจ เพราะเรามีชื่อเสียงด้านการันตีมากที่สุด และก็ มีชื่อเสียงในด้านการสปาที่สวยงามมากที่สุดในย่านนี้ ติดต่อเบนซ์ VIP ที่เบอร์โทร 081-856-1515 081-856-1515 เป็นอย่างไรบ้างครับกับสภาพรถที่กำลังทำสปา รถของคุณอยู่ที่บ้านมีสภาพแบบนี้หรือไม่ ถ้าหากว่าต้องการให้รถสวยเหมือนใหม่ ใช้เงินเพียงแค่หลักหมื่น แต่รถสวยขึ้นหลักล้านแล้วก็ ผมวินคาแนะนำให้คุณนั้นรีบปรึกษาผู้เชี่ยวชาญโดยด่วน หรือว่าติดต่อมาที่ Benz VIP การันตี สปาสวยที่สุดในย่านรามอินทราก็ได้ที่เบอร์ 081-856-1515 081-856-1515